สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยให้กันงวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็นสี่สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่สามบวกหลักพันรางวัลที่สามและหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดและประสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็นำผลสามรางวัลใหญ่ของงวดก่อนหน้ามาทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังก็จะได้เป็นหกสิบแปดคูณแปดสิบสองค่ะเท่ากับห้าห้าเจ็ดหก ห้าสิบหกคูณสิบสองค่ะเท่ากับหกเจ็ดสองหลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดคูณสามค่ะเท่ากับหกสิบสามหลักพันหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะเลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็นหก เจ็ด สอง สาม ห้าและศูนย์ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกสองเท่ากับสอง ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า สามบวกศูนย์เท่ากับสาม และเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็นห้าห้าเจ็ดหก ศูนย์หกเจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์หกสาม หกเจ็ดสองสาม สองห้าสามสี่ ศูนย์เจ็ดห้าห้า ศูนย์เจ็ดสามสองค่ะในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆหนึ่งรางวัลใหญ่ด้วยกันค่ะนั่นคือสองห้าสามสี่ก็เป็นตัวเลขจากสูตรนะคะที่เข้าเต็มๆเลยค่ะในงวดที่ผ่านมาเอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกในงวดที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางเลขค่ะก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะได้เป็นยี่สิบห้าคูณสามสิบสี่เท่ากับแปดห้าศูนย์หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์เช่นเดียวกันค่ะหกสิบหกคูณแปดสิบเอ็ดค่ะเท่ากับห้าสามสี่หก และเก้าสิบหกคูณห้าสิบสองค่ะเท่ากับสี่เก้าเก้าสองเลขเดียวที่ได้จะได้เป็นห้า หก สอง เก้า สี่ สาม แปดและศูนย์ค่ะตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขเจ็ดค่ะ สองบวกสี่เท่ากับหก และห้าบวกสี่เท่ากับเก้าค่ะ แนวทาง แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็นศูนย์แปดห้าศูนย์ ห้าสามสี่หก สี่เก้าเก้าสอง ห้าหกสองเก้า สี่สามแปดศูนย์ หนึ่งเจ็ดหกเก้า และ สี่ห้าสามศูนย์ ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย